แกเป็นใคร แกมาทำอะไร แกมาจากไหน อยู่ๆ พี่ๆ พวกนี้เขามายังไง ดุดันไม่เกรงใจใคร ขึ้นมาบนหัวตารางได้เฉยเลย แอสตันวิลล่า จีโรนา เลเวอร์ นีส อะไรส่งให้เขาทะยานได้ขนาดนี้ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอทำไมซีซั่นนี้ทีมไม่ใหญ่ถึงบินสูง ทุกวันนี้ครับฟุตบอลแข่งกันเข้มข้นยิ่งกว่าเมื่อก่อน ใครๆก็อยากประสบความสำเร็จทำทีมก็หวังจะก้าวหน้ากันทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยหากยิ่งเป็นทีมเล็กจะแข่งกับทีมใหญ่มันก็เป็นเรื่องยาก แต่มันพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นไปได้ครับ เพราะตอนนี้มีทีมไม่ใหญ่ใน 4 ลีก นั่นคือแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีก จีโรนาในลาลิก้าไบเออร์เลเวอร์คูเซนในบุนเดสลีกาและนีสจากลีกเอิงทะยานสูงขึ้นมาพร้อมๆกัน เราจะพาไปดูว่าพวกเขานั้นทำอย่างไร เริ่มต้นกันที่นีสก่อนครับ พวกเขาเป็นทีมระดับกลางค่อนข้างไปทางบนของตารางลีกอยู่แล้ว ค่อนข้างมีศักยภาพไม่น้อย โดยเฉพาะในซีซั่น 2016-2017 นีสทำอันดับได้ถึงอันดับที่ 3 ภายใต้การบริหารงานของประธานสโมสรชองปีแอร์ลิวิเย่ที่ยังคงทำหน้าที่อยู่ในปัจจุบัน เขาทำงานได้คงเส้นคงวาครับ คือวนๆอยู่แถวๆกลางตารางนี่แหละ อาจจะมีบ้างที่แรงขึ้นมาลุ้น top four เพียงแต่ก็ทำไม่ค่อยได้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาคือการเข้ามาเทคโอเวอร์ของกลุ่มทุน Eneos Group ของเซอร์จิมเลสคีฟในปี 2019 นั่นทำให้ทีมเนี่ยมีเงินทุนเข้ามา และความทะเยอทะยานของเจ้าของที่มุ่งมั่นในธุรกิจกีฬาเนี่ยเขาจึงนำสิ่งเหล่านั้นเข้ามาสู่สโมสรที่ผ่านมาการให้สัมภาษณ์ของคนที่เกี่ยวข้องกับเซอร์จิมและนีสพูดกันไปในทิศทางที่เป็นบวกครับ บอกว่าเขาเป็นคนที่มีแผนงานชัดเจน มีความเข้าใจในฟุตบอล การเข้ามาตั้งแต่ปี 2019 เขาก็ run แผนงานในทิศทางที่ต้องการมาตลอดครับ แม้ว่าจะมีข่าวว่าเขาชอบเข้ามาล้วงลูกในการทำงานของกุนซือทีม แต่พาทริกเวร่าหนึ่งในกุนซือที่ร่วมงานกับเขาก็เคยยืนยันว่ามันไม่เป็นความจริง เซอร์จิมเนี่ยปล่อยให้เขาได้ทำงานเต็มที่มาตลอดทำให้แผนงานของเขามันเริ่มออกดอกออกผลในซีซั่นนี้ นอกจากนี้ครับการเสริมทัพเซอร์จิมก็ปล่อยให้เต็มที่ครับดึงนักเตะดีๆเข้ามาให้มีการเสริมทีมให้อย่างเหมาะสม ขณะเดียวกันองค์ประกอบของนีสในซีซั่นนี้ก็ค่อนข้างใหม่ครับกุนซือคนใหม่ของทีมฟรานเชสโก ฟาริโอลีดึงมาจากอลันยาสปอร์ในตุรกี และมีวัยแค่ 34 ปีเท่านั้น นับว่าเป็นคนที่มีไฟแรงพอสมควรครับ เคยเป็นหนึ่งในทีมงานของโรเบโตเดเซอร์บี้ที่คุมไบรตันอยู่ในตอนนี้ ขณะที่นักเตะก็มีการโละนักเตะอายุเยอะๆออกจากทีมไปพอสมควรแคสเปอร์ชไมเคิลอารอนแรมซี่ลอสบาร์คลีย์สามอดีตแข้งดังพรีเมียร์ลีกถูกปล่อยตัวออกไปหมดเลย เหลือแต่ความสดความใหม่ความมุ่งมั่น แล้วทุกอย่างมันก็ลงล็อกพอดี พวกเขาเล่นลีกเอิงไม่แพ้ใครมาแล้ว 13 นัด เพิ่งมาแพ้ให้กับน้องในเกมบุกเยือนนัดล่าสุด แต่ก็ยังดีพอที่จะอยู่เป็นรองจ่าฝูงครับ ทีมที่ 2 ครับ เราไม่อาจมองข้ามพวกเขาได้แอสตันวิลล่าเวลานี้มันร้อนซะเหลือเกิน แม้แต่แมนซิตี้พวกเขาก็เหนือกว่าได้ ถ้าเล่นในบ้านตัวเอง ตั้งแต่เข้าเดือนมีนาคมปี 2023 เป็นต้นมาวิลล่าเล่นพรีเมียร์ลีกในบ้าน ชนะทุกเกม 14 นัดรวดมาแล้ว พูดคำเดียวว่าโคตรสุดครับ หลายคนบอกว่า ที่เป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะอูไนเอเมรี่เข้ามาคุม พูดแบบนั้นก็ไม่ผิดครับเพราะเฮียโลกิเขาเป็นคนถนัดคุมทีมระดับกลางอยู่แล้ว สมัยที่คุมเซบียาคุมเบียเรลเขาก็พาสถานยุโรปคว้าถ้วยยูโรปาลีกมาก่อนได้เป็นว่าเล่น พอมาคุมวิลล่าเขาก็หยิบทุกกระบวนท่ามาใช้ที่นี่ นักเตะหลายคนผลิตศักยภาพออกมาได้อย่างเหลือเชื่อ เทคนิคของเขามีไหลลื่น ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ นักเตะก็มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน ถ้าย้อนกลับไปไกลกว่านั้นครับจะพบว่าวิลล่าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในปี 2018 ครับ พวกเขามีการเปลี่ยนแปลงกลุ่มผู้บริหารนาเซฟซาวิลิสครับมหาเศรษฐีชาวอียิปต์และเวสอีเดนเศรษฐีชาวอเมริกัน ในนามกลุ่มทุน V Sport ครับมาเทคโอเวอร์จากโทนี่เซียเจ้าของเก่า และฤดูกาลแรกครับที่เข้ามาบริหารวิลล่าจบอันดับที่ 5 ของเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่คว้าชัยเพย์ออฟเลื่อนชั้นได้สำเร็จ ในช่วงแรกครับเป้าหมายคือการประคองตัวให้รอด แต่หลังจากพ้นช่วงวิกฤตโควิด พวกเขาก็ค่อยๆเติมเงินทุนเข้ามาทำให้ทีมได้พัฒนาขึ้น สตีเวนเจอราร์ดเข้ามาคุมผลงานไม่ดีก็ปลด และคราวนี้เน้นๆไปเลยครับติดต่อเอาอูไนเอเมรี่ที่ผลงานค่อนข้างชัดเจนเข้ามาคุม และแนวทางที่ทำมาเพื่อรอกุนซือฝีมือก็ได้ผลครับ แนวทางของผู้บริหารกับการทำงานของเอมิลี่สอดคล้องกัน ประกอบกันจนออกมาดีขนาดนี้ผ่าน 15 นัดไป ใครจะคิดว่าวิลล่าจะพังงาดขึ้นมาอันดับที่ 3 ไปต่อกันที่เลเวอร์คูเซนทีมนี้เคยเป็นทีมใหญ่ที่วนอยู่ที่หัวตาราง แต่ก็คว้าแชมป์ลีกไม่ได้ในนานแล้ว ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลย คนที่ได้เครดิตเต็มที่และสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างที่ทุกคนเห็นภาพได้ชัดๆ คือการเข้ามาคุมทีมของชาบี้อลอนโซ อดีตกองกลางทีมชาติสเปน เขามาคุมทีมตั้งแต่เดือนตุลาคมปีก่อนครับ เขามือใหม่ไฟแรง โดยที่ห้างยาเนี่ยเป็นทีมชุดใหญ่ทีมแรกที่เขาคุม เขามีความเป็นสเปนิชเต็มที่ เทคนิคต่างๆ มีกลิ่นอายของฟุตบอลสเปนอยู่ แต่เขาก็เคยเล่นในลีกเยอรมันกับบาเยิร์นมิวนิกมาก่อนครับ มันทำให้เขามีความเข้าใจฟุตบอลที่นี่เป็นอย่างดี นอกจากนี้อีกหนึ่งการปรับเปลี่ยนของเลเวอร์คือตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาครับ เดิมทีเป็นของรูดี้โฟเลอร์ที่ทำหน้าที่ให้กับทีมมาอย่างยาวนาน ตอนนี้ไปรับงานกับทีมชาติเยอรมัน และคนที่ดันขึ้นมาคือคนในครับที่เคยเป็นนักเตะของทีม และทำตำแหน่งบริหารใกล้เคียงกันในสโมสรมาก่อนอย่างไซมอนลอฟได้ขึ้นมาทำงานแทนด้วยความที่ตัวเขาและอลอนโซเนี่ยต่างก็เป็นคนหนุ่มไฟแรงเหมือนกัน การทำงานร่วมกันมันก็เป็นไปได้ เป็นคนเจเนเรชันใหม่เอาความใหม่เข้ามาสู่สโมสร การเข้ามาของอลอนโซเนี่ยในตอนแรกเนี่ยอาจจะเริ่มต้นได้ไม่ดีครับ แต่เมื่อปรับจูนได้อะไรมันก็ดีขึ้น และเก็บชัยชนะมาได้เรื่อยๆ จนไปจบอันดับที่ 6 ได้ในฤดูกาลก่อนคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้ มาซีซั่นนี้เนี่ยทุกอย่างลงตัวขึ้น นักเตะเข้าใจเทคนิคของเขามากขึ้น ฤดูกาลนี้ฟอร์มของทีมมันก็เลยดีขึ้นอย่างที่ควรจะเป็น บินสูงขึ้นมาเทียบรัศมีกับบาเยิร์นมิวนิกฟุตบอลของอลอนโซครับหัวใจหลักคือการครองบอลในสไตล์สเปน การผ่านบอลที่แม่นยำ รวมถึงการหาโอกาสสร้างสรรค์ประตูได้อย่างยอดเยี่ยมปรัชญาของเขาคือฟุตบอลยุคใหม่ สมัยเป็นนักเตะเขาคือคนที่มี IQ ฟุตบอลสูง มีความเข้าใจเกมสูง เท่านั้นไม่พอเขายังผ่านงานกับกุนซือมากฝีมือมาหลายคนครับ ลาฟาเอล เบนิเตส คาร์โล อันเชลอตติ โจเซ่ มูรินโญ่ และเป๊ป กูเดียล่า ดังนั้นครับเทคนิคของเขา คือการเก็บเกี่ยวจากการทำงานกับยอดบุคลากรเหล่านั้น มาปรับเป็นของตัวเอง แล้วมันก็ได้ผล มันทำให้เลเวอร์คูเซนเป็นหนึ่งในทีมบุนเดสลีกาที่เล่นฟุตบอลได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจในตอนนี้ และการขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของลีกที่ทีมอื่นแทบจะเป็นบอทให้กับบาเยิร์นหรือดอร์ทมุนด์ได้ตบเล่นนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่อลอนโซคือคนที่เปลี่ยนเลเวอร์ในเวลานี้ครับ ปิดท้ายกันที่ทีมสุดเซอร์ไพรส์ประจำซีซั่นจีโรนาอีกหนึ่งทีมจากแคว้นกาตาลุญญาที่อยู่ๆเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาบนหัวตารางได้แบบงงๆ เคยนำเป็นจ่าฝูงอยู่พักใหญ่ครับ มีแต้มพอๆกับเรอัลมาดริดและเหนือกว่าบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดทำให้คนเนี่ยสงสัยกันว่าทีมเล็กๆ แบบนี้เนี่ยทำได้ยังไง จากทีมที่เดิมทีเนี่ยอยู่ลีกสูงสุดก็วนอยู่แค่โซนตกชั้น กลับขึ้นมาได้แค่ช่วงโควิด แต่อยู่ๆก็พุ่งขึ้นมาเลย มันเป็นไปได้ยังไงคำตอบของจิโรนาครับคือการบริหารจัดการครับผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุดของสโมสรตอนนี้คือซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละครับนี่น่าจะทำให้หลายคนเนี่ยหายสงสัยกันไม่น้อยครับมีเจ้าของที่ทะเยอทะยานร่ำรวยและทำเรือใบสีฟ้าประสบความสำเร็จมาแล้วกับจิโรนาก็ไม่น่าจะเกินกำลัง นอกจากซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปที่ถือหุ้นอยู่ 47%แล้วเนี่ยยังมีมาเซโลเกลาเล่อีกนะครับอีก 35%ถามว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นนักธุรกิจชาวกัวเตมาลา ที่เป็นเจ้าของค่ายโทรศัพท์ค่ายใหญ่ของอเมริกา อย่างทีโมบายเป็นหนึ่งในผู้ออกทุนในยุคแรก เริ่มช่วยเดวิดเบคแฮมสร้างทีมอินเตอร์ไมอามี่และหุ้นอีก 16%ที่ถือโดยจีโรนาฟุตบอลกรุ๊ปที่เปเล่กัวเดียล่าเป็นหัวเรือใหญ่ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนครับ น้องชายแท้ๆของเป๊ปกัวเดียล่านั่นเองเลยครับซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปรู้วิธีการประสบความสำเร็จในทางฟุตบอลอยู่แล้วครับแม้ว่าคราวนี้จะมาทำทีมเล็ก พวกเขาก็มีแนวทางชัดเจน ไม่ใช่การกว้านซื้อสตาร์มาร่วมทีมกับโค้ชเก่งๆ แบบที่เขาทำกับซิตี้ในช่วงยุคแรกเริ่ม แต่เป็นการวางรากฐานให้ยั่งยืน ให้เกียรติคนที่อยู่มาก่อน คนคุมทีมอย่างมิเชล ก็เป็นโค้ชที่คุมมาตั้งแต่ปี 2021 แล้ว ตัวนักเตะที่ดึงมาในฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้มีการเสริมทัพที่เกินควร แต่ก็มีนักเตะดาวรุ่งที่ยืมมาจากทีมใหญ่ๆครับ โดยเฉพาะแมนซิตี้ก็มีแบ่งมาให้ทุกปี โดยที่มีลูกพี่ใหญ่เป็นตัวเก๋าคริสเตียนสตูอานีรับบทเป็นกัปตันทีม ขุมกำลังที่ไม่ขี้เหร่แผนงานที่ชัดเจนทำให้จิโรนาเป็นทีมจอมเซอร์ไพรส์พวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับในลีกยกเว้นแค่เรอัลมาดริดทีมเดียว วิธีการเล่นที่มีความยืดหยุ่นสูงมิเชลที่เป็นกุนซือรุ่นใหม่ มีการปรับแผนให้เข้ากับกำลังของทีม เน้นความสนุก เน้นความลื่นไหล ไม่ยึดติดตัวเก๋าที่เข้าใจเกม ร่วมมือกับดาวรุ่งที่กำลังกระหายทำให้ทีมเนี่ยมีความสมดุล การทำงานหลังฉากก็เหมือนกับการที่ซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปทำกับแมนซิตี้และประสบความสำเร็จมาแล้วครับ อย่างไรก็ตามครับ ฟุตบอลในแต่ละลีกเนี่ยเพิ่งจะเตะกันมาแค่10กว่าเกม พวกเขายังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมากครับว่าจะขึ้นมาแล้วจะรักษาระดับเพดานบิน ให้มันอยู่หัวตารางกันได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ แต่บอกเลยว่าช่วงนี้ทีมมวยรองเนี่ยมันมาจริง ๆ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ